เริ่มต้นนำทาง
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ American Truck Simulator นะครับ ก็หายกันไปหลายวันเลยนะครับ เพราะว่าติดในเรื่องของปีใหม่นะ แล้วก็งานเลี้ยงของที่ทำงานนะครับ โอ้โห ทำผมแบบเปื่อยไปหลายวันเลย <laughs> แล้วงานก็ค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร แล้ววันนี้เรามาวิ่งงานกัน อ่า ตัวนี้เป็น อ่า เป็นพวกแอร์ แอร์นะ แอร์ในห้างนะครับ น้ำหนักก็ หนึ่งร้อย ตันนะครับ ก็หนักพอสมควร เรามาดูเส้นทางกันในวันนี้นะครับ อ่า ผมลืมบอกไปว่า อ่า มอดบางตัวผมมีปัญหานะครับ แล้วก็ทำให้ เรียกว่าอะไรอ่ะ เส้นทางที่ผมเคยไปอ่ะ มันหายไปเลย ไอ้เหลืองๆนี่คือที่วิ่งแล้ว ส่วน อ่า ไอ้ขาวๆเทาๆนี่คือเส้นทางที่เรายังไม่ได้ไปนะครับ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าคลิปก่อนนู้นเนี่ยจะเห็นว่า เอ้ย มันเหลืองเกือบ เกือบทั้งแมปแล้วอ่ะ แต่ตอนนี้มันหายนะครับ ก็คือได้สร้างโปรไฟล์ใหม่หมดเลยนะครับ โอ้ย ผมปวดหัวจริงๆเลย <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาวิ่งงานกันเลยนะครับ วันนี้เป็น อ่า จากไหนเนี่ย อ่า วิ่งอยู่ในรัฐ อ่า โอคลาโฮมานะครับ เป็น ตรงนี้มันจะเขียนไว้ว่าเป็น Air Condition ใช้เวลาไม่นานนะ ไม่นาน ระยะทางประมาณ สองร้อย กว่ากิโลนะครับ จาก โอคลาโฮมาซิตี้นะครับ ไปทรัสซาน โอคลาโฮมานะครับ น้ำหนักอยู่ที่ร้อยตันนะครับ โหลดนี้ โอเค อันนี้มันก็ อ่ารถนำขบวนน่าจะออกไปแล้วนะ เดี๋ยวติดเครื่องก่อน นี่ก็เพิ่งเช้านะครับ อ่า ตอนนี้เวลาในเกมประมาณตีห้าสามสิบเก้านาที ไป เดี๋ยวเปิดไฟ วาบส้มๆนะครับเช็คหน่อยอันนี้เอ๊ะมันไม่มีไอ้ตัว ไฟ ส้มๆนะครับกระพริบ อยู่ตัวท้ายเทรลเลอร์มัน ไอ้ที่ใส่อะที่เคยใส่มันเป็น mod นะ แต่นี่มันไม่มีนะครับ โอ้โห mod เนี่ยมีปัญหากันแบบ เยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินออกเดินทางกันเลย อ่าตัวนี้เป็น พี ดับเบิลยู นะครับสำหรับคลิปที่แล้วอ่าที่เราไปซื้อคันนี้มาใหม่นะ โอเค ออกเดินทาง ตัวนี้เป็นสามเพลาอ่ะ เดี๋ยวเราล้อลงก่อน ผมไปเจอมอดเครื่องตัวใหม่นะครับตัวนี้ก็ เสียงเครื่องดุดุพอสมควรเลย
เตรียมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
ก็ถือว่าออกตัวสบายๆนะ ติดอะไรวะเนี่ยเออ โอ้ได้ได้อยู่พ้นพ้นนะ เที่ยวแรกของปีนี้นะครับโอ้โหโหลดเราก็เล่นแบบจัดหนักกันเลย เฮ้ยมันไม่ไปอ่ะ อ้าวเป็นไรเนี่ย รู้สึกว่าจะออกตัวไม่ได้อะ เฮ้ยออกไม่ได้จริง อ๋อมีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ก็โอเคผ่านมาได้ เดี๋ยวขอเปิดแค่ไฟหรี่อย่างเดียวนะ
เตรียมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
อ๋อก็ทางกว้างครับไม่ต้องห่วงไปได้สบายสบาย
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
เอาเราต้องเปิดไฟหน้าด้วยเหรอ
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แยกนี้ แหม่ แยกนี้ลำบากหน่อยเดี๋ยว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  ขอตั้งลำนึกว่าโค้งไปดีๆก่อนเดี๋ยวไม่งั้นไม่พ้น งานเที่ยวนี้จำกัดความเร็วนะครับที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทาง สองร้อย กว่าโล สองร้อยห้าสิบ กิโลนะ อะไรอ่ะ มันเตือนอะไรอ่ะ อ่า เสียงมันเตือนอะไรอ่ะ คือเขาให้เราอยู่เลนนี้ใช่ป่ะแต่แบบโอ้โหมันมันเกินเลนมาแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ เต็มเลนพอดี เอ่อมันเตือนอะไร ความเร็วเราเกินเหรอ หรือว่าเตือนเอ่อ ตัวไอ้ระยะแบบ รถข้างหน้าไม่น่าจะใช่ ใช่หรือเปล่า
ชิดซ้าย
มันก็ยังเตือนอยู่ อ่ะอ๋อระยะเหรอ
ชิดซ้าย
โอ้ยรถโล่งมากเลยหรือว่า โอ้ ตามหลังเรามาเพียบเลย
ชิดซ้าย
อ๋อเตือนระยะห่างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คันนี้มันมีด้วยเหรอวะ โอ้เข้าใกล้ไม่ได้เลยเตือน ผมไม่รู้ว่าปิดตรงไหนอ่ะ
ชิดขวา
เอ่อปิดสัญญาณเตือนตรงไหนเนี่ย โอ้คือสัญญาณมันเตือนตลอดเลยอ่ะ
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา ใช้ทางออกด้านขวา
มันเตือนอะไรเนี่ย ปกติมันไม่เตือนขนาดนี้นะ โอเค ทางด่วนนะครับเป็น Easy Pass จ่ายด้วย Easy Pass เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันยังเตือนอยู่เปล่านะ คือยังเตือนอยู่ เดี๋ยวเราเอาออกห่างกว่านี้หน่อย อ่ะระยะนี้ได้ แต่ถ้าเราเร่งขึ้นปุ๊บร้องทันทีอ่ะ เบรกหน่อย เอ๊ะเราจะปิดมันยังไงอ่ะ
ชิดซ้าย
เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะโหดมากเลยค่ะเนี่ย โอ้ยร้องไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้โหคือร้องเตือนไม่หยุดเลยอ่ะแต่ผม ผมพยายามหาดูแล้วนะมันไม่เจอ เอ๊ะเดี๋ยวมันร้องเตือนอะไรเนี่ย โอ้ยังไม่หยุดร้องนะผมหาวิธีอยู่เดี๋ยว ขับอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน
ชิดซ้าย
โอ้เฮ้ย ไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันแคบจังเลยอะตรงนี้ จะเบียด barrier นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบียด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  โอเคผ่านมาได้ มันก็ยังร้องเตือนอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันร้องเตือนอีกแต่พอเราพอเราเบี่ยงเลนออกมาปุ๊บนิดหนึ่งเนี่ยมัน อ่านี่ เราอยู่กลางเลนมัน มันก็ยังเตือนอยู่ อีกหกสิบกิโลนะครับ จะถึงที่หมาย เออ ผมว่ามันดูแบบ ดูดูสวยกว่าตัวเคนวูดอีกนะเนี่ย เออ เหมือนจะดูสวยกว่าเคนวูดอะ ตายแล้ว จากทางที่เราเคยไปนะครับ เราไม่รู้เลยว่าเราจำไม่ได้ว่าเราไปทางไหนบ้างนะครับตอนนี้ งานเข้า อ่า เดี๋ยวผมว่าเรา
ชิดขวา
ต้องออกขวาแล้ว
จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
เอ่อ มุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ยัง
ใช้ทางออกด้านขวา
มีปัญหาอยู่
ชิดขวา จากนั้นวิ่งตรงต่อไป
เอ่อ เขาจะให้เราไปทางไหนอะ โอ้โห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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมา เนินนะเนี่ย เนิน โอ้โห ต้องได้มาถอนต่อเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดู ลองดูก่อน เฮ้ย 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 ขึ้น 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 ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่
วิ่งตรงต่อไป
ร้องอีกแล้ว
ชิดขวา
ออกไหน ออกแยกหน้าใช่ไหม
เตรียมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
มันก็ยังร้องเตือนอยู่ โอ้ตายแบบนี้เนี่ย อีกสิบ สิบสองกิโล โอ้ย จะถึงแล้ว เอ่อ อยู่ด้านซ้าย ไม่น่าจะเข้ายากถ้าเป็นแบบประเภท overload oversize นะครับ โอเค เปิดไฟเลี้ยวรอเลย
ชิดซ้าย จากนั้นเลี้ยวซ้าย
เอ่อ ตรงนี้ไหม ตรง ใช่แหละ ใช่ใช่ใช่จอดเบรก
เลี้ยวซ้าย
เบรกเลย เบรกเลย โอเค เขาบล็อกเลนให้เราแล้ว โอเค เอ่อ มันจะเข้าได้หรือเปล่าอ่ะ ทำไม ทำไมทางเข้ามันดูแคบแคบ โอ้ย หลังคา หลังคา
เลี้ยวขวา
เอ่อ อะไรน่ะ คันนั้นน่ะ ทำไมหางมันเป็นแปลกๆ หรือว่ามันบั๊กเข้าไป นั่น บั๊กเข้าไปจริงๆด้วย แต่ก็ยังพอได้อยู่นะ
เลี้ยวซ้าย
ซ้าย อ๋อ นู่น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 จอดตรงนู้นเลย
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
โอเค เดี๋ยวเอารถเข้าจอด โอเค ถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับ ดับเครื่อง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว เรามาเจอกันใหม่นะครับ กับเส้นทาง เดิมที่ <laughs> เรายังไม่เคยไปนะ เดี๋ยวอาจจะหา เพื่อนมาวิ่งด้วยแต่ก็ยาก ยากอยู่ เพราะว่าหนึ่งคือเราวับไปหาเขาน่าจะลำบาก เพราะว่าเส้นทางมัน ที่เราไม่เคยไปปุ๊บมันจะวาร์ปไปไม่ได้นะครับ โอ้นี่ปัญหาใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ